Hitachi นะครับ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทำขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ทำขบวนรถเร็ว ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ กรุงเทพ สุไหงโกลกนะครับ ผ่าน บริเวณสถานี นครชุมนะครับ วันนี้แอดถ่ายผ่านท้องทุ่งนาให้ชมกันเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ